วันนี้เรานำ Crystal Singing bowl ทั้งหมด สาม ขนาด ซึ่งมีความแตกต่างกันในเรื่องของโทนสีและขนาด และก็รวมถึงคลื่นพลังงานเสียงที่ดังออกมาที่มีความแตกต่างกัน เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูทีละใบ เราเริ่มต้นจากน้องเล็กใบนี้ก่อนเลยนะคะ นี่ นี่เป็นใบเล็กสุดเลยขนาดอยู่ที่ หก นิ้ว ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ากระทัดรัดมากๆ นี่ ใบนี้ หก นิ้วนะคะ เป็นใบที่ถ้าอยู่ในจักระนะคะ ก็ถือว่าเป็นจักระที่อยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นจักระมงกุฎนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นจักระที่ควบคุมจักระในร่างกาย เป็นจุดที่รับพลังงานจักรวาลที่กระจายแผ่ไปทั่วร่างกายนะคะ จักระนี้นะคะ ก็เป็นจักระที่สำคัญ นี่สำหรับโน้ตที่ดังออกมาของจักระนี้ก็คือโน้ต ที เป็น Violet singing bowl นะคะ ก็ทุกๆขนาดต้องบอกเลยนะคะว่าเราจะมีมอบกระเป๋าสำหรับนะคะ สำหรับใส่ให้แต่ละใบพร้อมชุดอุปกรณ์เครื่องเล่นหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นถัดไปเลยนะคะ ก็คือจักระที่สอง นี่ นี่ก็จะเป็นขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้วก็คือ เจ็ด นิ้ว สำหรับใบนี้เป็นใบที่สำคัญใบหนึ่งเหมือนกันนะคะ จริงๆก็สำคัญทุกใบ แต่ก็จะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกัน ใบนี้ต้องเป็น ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของตาที่สามนะคะ ก็คือเป็นจุดที่ควบคุมในเรื่องของการรับพลังงานในเรื่องของ เอ่อ ดวงตาแห่งปัญญาญาณ นี่ โน้ตที่ดังออกมา เสียงที่ดังออกมานะคะ ก็คือเป็นโน้ตลา นี่เป็นโน้ตทีนะคะ เอาละทีนี้เรามาดูใบที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ จริงๆก็ไม่นิดนะคะ นี่เสียงกังวาน นี่เป็นขนาด สิบ นิ้วนะคะ ก็กระโดดขึ้นมานะคะอีกนิดนึงนะคะ ก็เรียกว่าเป็นใบที่มีขนาดใหญ่ สีเหลือง ใบนี้นะคะ เป็นใบขนาด สิบ นิ้วนะคะ นอกจากใหญ่แล้วเขายังมีความหนา มีเรื่องของ เอ่อ ตัวคริสตัล ผงคริสตัลที่มีความหนามีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ สำหรับใบนี้ สิบ นิ้ว Yellow นะคะ เออ ใบนี้ก็ถ้า ต้องบอกว่าเป็นใบที่เกี่ยวข้องกับจักระช่องท้อง นี่ ภาษาสันสกฤตของเขาเลยนะคะ ก็คือมณีปุระ เป็นจุดที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินอาหาร ใครปวดท้องนะคะ มีอาการขับถ่ายท้องเสียอาหารไม่ย่อยนะคะ สำหรับใบนี้ นะคะ ก็สามารถช่วยปรับสมดุลของร่างกายได้ นะคะ นี่ นำมารีวิวให้ได้ ชื่นชมเสียง แล้วก็รูปลักษณ์ของขนาด Crystal Singing Bowl นะคะ จริงๆเรามีทั้งหมด เจ็ด ใบ ในแต่ละใบก็จะมีความแตกต่างในเรื่องคุณสมบัติเรื่องของโน้ตเสียงที่ดังออกมาที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ในแต่ละคุณสมบัติก็สามารถเข้ามาช่วย ปรับสมดุลในร่างกายในความบกพร่องในจุดต่างๆนะคะ ก็เป็นจักระทั้งหมด เจ็ด ใบ ตามโทนสีแล้วก็โน้ตของดนตรีที่แตกต่างกันไปนะคะ ท่านใดสนใจอย่างไรนะคะ ก็ ก็สามารถทักมาได้นะคะ นี่ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมาก นำมา present ให้ได้ ฟังเสียงนะคะ ท่านใดที่สนใจใบไหนก็แจ้งมาได้นะคะ เดี๋ยวราคาเราจะลงให้ในแต่ละใบนะคะ สักสามใบนี้เลยนะคะ แล้วก็ท่านที่ได้รับไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมีรายละเอียดมอบไปให้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ จริงๆเราก็จะมอบเป็นเหมือนเป็น list มาให้แบบนี้ค่ะ ว่า ในจักระ เดี๋ยวเราจะมีภาพประกอบให้ด้วย ให้ไว้เป็น ข้อมูลในการศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็ ท่านใดที่อยากสะสมให้ครบ เจ็ด ใบก็สามารถ ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษา แล้วก็ค่อยๆเก็บสะสมไปได้นะคะ ไม่ต้องรีบเลยนะคะ ก็สนใจใบไหนก็ค่อยๆแจ้งเราว่าอยากได้ใบเล็ก ใบ จักระ ไป หก นิ้ว เจ็ด นิ้ว แปด นิ้ว จนถึง สิบสอง นิ้วก็มีนะคะ นี่เลยก็สอบถามมาได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ